สรุปราคานะครับในการปั้นดรีมเชงครั้งนี้มาดูกันว่าใช้งบไปเท่าไหร่นะครับ เฉพาะอะไรไม่รวมค่าตัวรถนะครับ โอเคหันมา
ทัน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 
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับแล้วก็พบกับผมดร๊ากอาย Channel วันนี้ผมก็จะมาสรุปราคาสำหรับสายปั้นรถนะครับมาดูกันว่าดรีมคันนี้ครับสงวนราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะตั้งแต่ซื้อมาแล้วก็เริ่มปั้นเนาะถามว่าคุ้มไหมก็ดูเอานะ อ่ะดูทรง โอเควันนี้เราก็มีอะไรใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วก็คือทีแรกอะใช่ปะที่ผมแบบขายเสื้อตัวเนี้ย เราก็มีตัวอย่างนะอันนี้คือชิ้นงานที่ตีกลับนะครับเป็นปลายทาง390 บาททุกคนน่าจะรู้นะว่าคืออะไร มันคือเสื้อเว้ยทุกคนเดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกัน เสื้อใหม่ก็เสื้อ V2 นะ ใช่ V2 เว้ยมันจะแถมสติ๊กเกอร์ตัวหนึ่งที่แบบ โคตรแหละที่จริงไม่มีขายนะตัวเนี้ยทีมงานแก๋วนะ เนี่ยสติ๊กเกอร์ตัวเนี้ยเห็นไหม สติ๊กเกอร์ทีมงานแก๋วนะครับตัวนี้จะแถมกับเสื้อ V2 แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วก็คือเราเปลี่ยนสติ๊กเกอร์มาเป็นตัวนี้ไว้ทุกคนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเสื้อเลยตัวเนี้ย สวยไหม เหมือนเสื้อนะเดี๋ยวมาดูเสื้อกันดีกว่า อันนี้คือเสื้อ ดร๊ากอาย V2 นะครับใครสนใจก็สั่งที่ Facebook เพื่อนไมค์โซนนะครับ ฟิงเท่ไหม ทุกคนน่าเห็นผมใส่นะก็จะมีท่าประจำกายนี่คือท่านี้ วิธีการทำนะไม่ใช่อย่างนี้นะเราต้องแบบทำนิ้วตรงๆไว้ ประมาณเนี้ยแล้วก็แขนก็ต้องตรงนะประมาณนี้แหละเอาดูเอาแล้วกัน เท่ไหมท่าประจำกายใครใส่ก็อย่าลืมทำท่านี้ครับก็รีวิวได้ ใช่ส่วนด้านหน้าที่เป็นภาษาอังกฤษประมาณนี้เขียนว่า Darkeyes นะครับ ดร๊ากอายไทยแลนด์ปี 2022 ทีมงานแก๋วนะครับนี่มีทีมงานแก๋วด้วยก็ประมาณนี้แหละสวยไหม จะเป็นโทนดำแล้วก็เทานะครับด้านหลังก็ดูอีกรอบแล้วกัน คันนี้ก็จะเป็นแบบทองเผือกสีส้มเนาะ แบบบอกเลยว่าสีสดมากใส่สบายนะครับนุ่มใส่ออกทริปอะไรก็ได้นะ ประมาณนี้ห้ามมารับที่บ้านก็350นะครับ รวมส่งก็เพิ่มค่าส่ง40 บาทก็ปลายทางก็390 บาท ใครสนใจสั่งได้นะตัวนี้ผมก็จะเอาไปใส่นะผมใส่ไซส์ L นะครับผมก็เริ่มมีน้ำหนัก60สูงก็166ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่านะ ว่าเราปั้นคันนี้ใช้งบเท่าไหร่ก็มีน้องๆคอมเมนต์มาผมก็จะให้แบบเป็นคลิปเลยไม่ได้ไปตอบนะ แต่ถ้าถามว่าอ่านไหมก็อ่านอยู่ใช่ แต่ตอบไม่หมดหรอกมันเยอะก็ประมาณนี้แต่ว่าอ่านนะ โอเคมาดูกันเดี๋ยวผมจะ รีวิวคันนี้ว่าใช้งบอะไรทุกคนที่ติดตามผมก็น่าจะรู้นะว่าผมทำอะไรผมก็ถ่ายคลิปเนาะ ใช่วันนี้ก็นั่นแหละเดี๋ยวให้แฟน เป็นคนคิดเลขดีกว่านะเดี๋ยวผมเป็นตากล้อง จะได้แบบฟังเสียงชัดๆหน่อย โอเคสวัสดีครับผู้ชมหน่อย
คามิดา
โอเคอันนี้ก็คุณสาสิวันนะคุณแฟนโอเควันนี้คุณแฟนจะเขากันทีเล็กแล้ว โอเคมาดูกันว่าทั้งคันอ่ะใช้งบเยอะไหมคุ้มไหม ผมก็จำไม่ได้นะเดี๋ยวคลิปนี้แหละเราจะรู้กันเขาเรื่องเล็กยัง
เอาละ
โอเคเราจะยังไม่รวมค่ารถนะครับสงวนค่ารถไปก่อน เพราะว่าผมก็ยังไม่บอกนะว่าผมจัดมาที่เท่าไหร่นะ ตอนนั้นบอกว่าจะแจกสติ๊กเกอร์เนาะแต่ลืมเลย โอ้ก็นั่นแหละโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะบอกตอนท้ายคลิปนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะ คลิปต่อไปก็จะแจกนะคลิปนี้ก็จะมาบอกว่าราคาเท่าไหร่ ประมาณนี้ ใช่คันนี้นะครับเริ่มจาก ชุด ล้อมันมีชุดเครื่องนะเครื่องก็ทำใหม่นะเป็นสเต็ป53เดี๋ยวมาดูชุดล้อก่อนแล้วกัน ชุดล้อนะผมจะบอกราคาคร่าวๆนะผมก็จำราคาเต็มไม่ได้เนาะอ่าฮะโอเคชุดล้อจะเป็นล้อซูเปอร์เด็กนะครับซูเปอร์เด็กแถมเสื้อ 1,200 บวกล้อโอ้ยราคามันก็ไม่ตายตัวนะเอาเป็นว่าชุดล้อผมหมดอยู่ที่ 5,000 แล้วกัน ลบใหม่หมดเลย 5,000 ผมจำได้เพราะผมจัดไป 5,000 อ่ะกว่าจะได้ เป็น 5,000 นะ
5,000เอาใหม่นะ 5,000
ใช่อันนี้คือชุดล้อทุกคนชุดล้อแบบจบๆนะเป็นดุม อ้นตัวนี้ผมสั่งที่ ใครอยากไปดูว่าผมสั่งที่ไหนก็ไปดูคลิปที่ผมใส่นะเป็นชุดล้อ อ้นราคาอยู่ที่ 1,600 นะตัวเนี้ยเขาบอกว่าแข็งมาก เนี่ยดูป้ายเหลืองๆก็น่าจะรู้นะใครที่แบบใช้กัน ซี่ก็เป็นซี่โครเมียมนะครับใช่ยางก็เป็นยางลายซาตานเห็นไหมเป็นยางที่นุ่มมากดูนะ เนี่ยมันนุ่มอ่ะ บอกเลยว่านุ่ม โอเคก็หมดไปที่ 5,000 นะครับใครสนใจก็ลองไปสั่งดูตามคลิปกันก่อนเนาะ ต่อมาก็จะเป็นทางมีเนียมตัวนี้บวก
1,500
1,500 ผมสั่งที่พี่ก๊อตนะใครยังไม่ดูก็ไปดูนะครับคลิปกันก่อนผมก็ไล่ให้ดูแล้วประมาณนี้โชคก็เป็นโชคเพราะแท้ดูแกนทองนะครับ นี่อันนี้ดาวสว่างนะใครสนใจก็ไปสั่งได้ที่ดาวสว่าง เนี่ยเป็นพอแท้ความสูงอยู่ที่280ใช่ บอกไปอยู่ที่ 1,500 บอกเว้ยบอกยัง
เมื่อกี้บวกถัง 1,500
บอกโชค 1,500 ใช่โชค 1,500 ต่อมาก็จะเป็นเบาะเจริญผลครับอันนี้ผมสงวนราคาอยู่ที่ 1,000 แล้วกัน อันนี้คือขอสปอนมานะ <laughs> ก็คือขอสปอนไงดูทรงแล้วกัน การจะขอสปอนเนี่ยต้องเป็นคนอะไรเหรอ คนมีชื่อเสียงไง <laughs> คนดังพูดดิคนมี พูดดิ ชื่อเสียงพูดได้แหละ <laughs> โอเค เนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าอยู่ที่ราคา 1,000 นั่นแหละเป็นเบาะทรง บาง2ระดับนะครับ ดู2ระดับประมาณนี้ใช่ต่อมาก็จะเป็น สุดสี กี่บาท
3,000
เฮ้ยไม่ใช่2,600 266แล้วโอเค บางชิ้นเพื่อนๆอาจจะไม่แต่งตามผมนะผมก็จะแต่งประมาณนี้แหละ นี่ชิ้นนี้ผมเบิกใหม่นะทุกคนสวยไหม สวยแล้วสิอันนี้เป็นเรือนใหม่นะเพิ่งวิ่งไปวัน17 โล17 โลนะครับเนี้ยรถใหม่ อันนี้ผมซื้ออยู่ที่ 1,300 นะครับมันก็จะให้ สายไฟด้วยต่อไฟวันเนี้ย ประมาณนี้แล้วก็เหลือพวกโครงอะไรก็ทำสีเองนะอันนี้ทำสีเองทุกคนก็ไปดูคลิปเอานะว่าผมใช้งบเท่าไหร่ ผมจะไม่บวกนะตัวนี้ก็ทำสีเองก็สีก็ไม่สวยหรอก ถ้าถามว่าขี่ยังไงก็น่าจะเห็นนะว่าผมเหยียบเครื่องอะแต่ก็สีไม่ถลอกนะ พวกโซ่ก็จะเป็นโซ่อันนี้เป็นโซ่ไล่เบาเลยทุกคนดูดิมันจะกึงเป็นโซ่ที่เล็กมาก ปกติเราจะใส่420เนาะ พวกอันเนี้ยแต่อันนี้จะเป็น จำไม่ได้น่าจะเป็น415เหรอประมาณนี้เป็นโซ่เล็กดูดิ มันกึงสเตอร์นะตอนนี้ช่างโจกกึงให้แต่ที่จริงอ่ะ อยู่ที่โอซากิใช่ไหม ใช่เพจโอซากินะครับใครสนใจก็ไปสั่งดูนะดูคลิปมันก่อนผมก็มีคลิปให้ดูอยู่ ว่าเขามีโซ่ที่แบบครบชุดเลยไปสั่งก็บอกพี่เขาได้ ประมาณนี้แหละรวมๆ เอ้ยท่อ ถ้าใครมีท่อหรือไม่มีท่อนะครับอยากจัดท่อผมบวกให้อยู่ที่ 2,000 แล้วกันนี่ท่อหนึ่งท่าบ่อนะครับก็ลองไปสั่งดูนะครับแล้วแต่สเต็ปราคาไม่เท่ากันนะนี่หนึ่งท่าบ่อ ใครไม่รู้ชื่อก็ไปดูคลิปมันก่อนนะครับผมก็รีวิวท่อแล้วก็บอกที่ซื้อด้วยใช่ประมาณนี้อะไรแต่ละชิ้นผมก็บอกที่ซื้อแล้วนะว่าผมจัดมันแต่ไหน ใครอยากรู้ชิ้นไหนก็ไปดูคลิปนั้นนะ สวยไหมส่วนสติกเกอร์นี่สติกเกอร์ใหม่ ติดแล้วสวยสวยหล่ออันนี้ของนักชิวนะอันนี้ของเบาะ เบาะดูด นี่ชุดนี้ทุกคน ชุดเครื่องนะครับต่อไปชุดเครื่อง จะเป็นของช่างเดชยุทธยานะ เป็น53ถามว่าเต็มระบบไหมก็เต็มอยู่นะ ข้างในเครื่องก็ไล่อยู่เนาะไล่พวกลูกปืนวะเนี่ยเพราะรถมันก็เก่าแล้วตั้งแต่ปี 2010 อ่ะผ่านมาประมาณ10 กว่าปีอ่ะ รถคันนี้นะก็ปั้นใหม่ก็ถือว่าจวดอยู่ โอเคชุดเครื่องผมจะเริ่มจากชุดคิดนะครับเป็นของช่างเดชยุทธยานี่ช่างเดชยุทธยาก็ราคาอยู่ที่ 6,000 บาท บวกค่าช่างค่าไล่ด้านในค่าประกอบค่าอะไรแล้วก็เป็นประมาณ อีก 7,000 แล้วกัน อีก 7,000 โอ้ 7,000 แล้วนะต่อไปก็ลืมไม่ได้เลยก็ผมมีอยู่แล้วนะที่จริงอ่ะเป็น swing arm ของหมักเงินเนาะที่จริงผมก็เคยขายนะแต่ตอนนี้ไม่แหละ ถ้าเราเปิดร้านเราก็จะ มีขายนะแต่ตอนนี้ยัง ลองงบก่อนก็ประมาณนี้ส่วน arm ก็ 1,200 แล้วกันราคาทั่วไปราคาตลาด พวกชิ้นย่อยๆผมก็ไม่ได้นับนะอย่างเช่นอันเนี้ย น็อตพอสหรือเป็น ที่เหยียบดำนะเป็นคันเกียร์ดำ หมดแล้วที่อุดอันนี้ก็30 กว่าบาทไม่ได้รวมอะไรนะ ท่อก็เอาแล้วเรือนกองเลดยาวก็ ไม่ได้นับ200ประมาณนี้แหละอ่ะมาดูราคาเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้แล้ว มันมืด สรุปราคานะครับในการปั้นดรีมเชงครั้งนี้มาดูกันว่าใช้งบไปเท่าไหร่นะครับเฉพาะอะไรไม่รวมค่าตัวรถนะครับ โอเคหันมา
ทัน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 
วูสูงเติบนะเนี่ยราคาเท่าไหร่
29,100 บาท
29,000 ตีไปเลย 30,000 พวกอะไรยิบย่อยนะ 30,000 รวมเครื่องนะครับรวมเครื่องรวมอะไรประกอบยีนหมด 30,000 อ่ะ โอ้ซื้อรถใหม่ได้คันหนึ่งเลยนะเนี่ยแต่ ข้อดีเลยก็คือมันได้สิ่งที่เราต้องการเนาะ ประมาณนี้ในการปั้นดรีมเชงครั้งนี้ก็หมดไปประมาณ 30,000 นะครับเฉพาะอะไหล่นะแล้วก็เครื่อง ไม่รวมทำสีแล้วก็พวกอันนี้ย่อยเนาะก็ 30,000 นิดๆได้ประมาณนี้ถ้ารวมค่าตัวรถด้วยก็ โอเคสำหรับคนที่แบบคอมเมนต์ในคลิปที่ผมจัดดีมา ไม่ตอนนี้ปิดเม้นต์แล้วนะครับปิดยอดแล้วไม่สามารถเม้นต์ได้เพราะว่าผมก็มาเฉลยราคาแล้ว ราคาดีมคันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณผมซื้อมามือสองไม่รวมค่าส่งนะครับค่าส่ง 3,000 ก็ไม่รวม คันนี้อยู่ที่ราคา
ทัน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 
เท่าไหร่วะนานแล้ว <laughs> น่าจะเป็นประมาณ 11,000 11,000 ไม่สูงเพราะว่าค่าส่งก็ 3,000 ใช่เราก็นั่นแหละที่จริงอ่ะมันมี 31,500 มาเนี่ยแต่เราไม่นับเราตีไป 30,000 เลยใครที่ตอบถูกก็ ผมจะไปเรียกเอาแล้วกัน <laughs> ก็คือมันน่าจะเยอะอยู่ค่าแจกก็แจกไม่ค่อยเยอะเพราะว่าค่าส่งมันแพงนะทุกวันนี้ก็ค่าส่ง40 กว่าบาทบางพื้นที่ก็70ก็มีนะ พวกปลายทางแล้วแต่อันนี้ก็นั่นแหละ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปแจกคลิปต่อไปแล้วกันคลิปนี้ก็มาบอกราคาแล้ว 11,000 นะอันเนี้ย 11,000 รวมทั้งหมดเลยก็ 40,000 บวก รวมตัวรถรวมอะไรนะแต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มเป็น story ในการปั้นรถครั้งหนึ่งนะเราก็ได้ทำการเรียนรู้อะไรแต่ละชิ้นว่า ยังไงเนาะ เป็นแบบไหนเราก็สั่งมาใส่อ่ะ ก็คือการปั้นรถแต่ละคันผมก็ได้ความรู้ด้วยเนาะว่าอะไรมันขาดต้องการอะไรรถเป็นอะไรเนาะใช่มันได้ทักษะไงก็คือมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะไปแล้วใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆสำหรับคนแบบอยากปั้นรถสักคันหรือจะซื้อรถใหม่ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มซื้อรถใหม่ก็ 40,000 ค่าดาวก็ 5-6 หมื่นเนาะ 70,000 ได้อะประมาณเนี้ยเอามาแต่งอีกก็น่าจะเป็นแสนนะคันหนึ่งอะรถใหม่นะหมายถึงรถใหม่เพราะว่าเราก็สภาพเนี้ยเอามาก็ตัดโครงทำอะไรต่างๆเนาะ ดูดิมีตัดโค้งนี่ก็นั่นแหละซื้อรถเก่ามาปั้นก็ถือว่าคุ้มแล้วได้ราคารถใหม่แต่เป็นรถแต่ง ก็ประมาณนี้ใครไม่อยากปั้นก็หาซื้อรถแต่งเนาะ คุ้มทำเครื่องอีกจบๆแรงแรงแรงกว่ารถเดิมอ่ะคุ้มกว่าเยอะ ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะมีอะไรก็คอมเมนต์นะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นี่น้องกระบะซิ่งเรา ถ้ามีงบนะผมก็จะจัดฝาคาร์บอนนะใครอยากให้จัดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตรงนี้ก็ไปแล้วจุ๊บ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย บ๊ายบาย <laughs> หวังว่าจะได้ออกคลิปบ่อยๆนะไปแล้ว